วันนี้ วันที่ 22 การดำเนินงาน เกี่ยวกับครุศาสมาธิ ก็ได้ผ่านพ้นมาด้วยดี ญาติโยมทั้งหลาย ที่เป็นเจ้าภาพ ถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระสงฆ์ จำนวน500กว่าองค์ก็สมบูรณ์บริบูรณ์ ตอนเช้าญาติโยมทั้งหลาย จะมาใส่บาตร อย่างอบอุ่นเป็นจำนวนพันทุกวัน พระก็ออกบิณฑบาตหลวงพ่อก็ออกบิณฑบาต อันนี้เขาเรียกว่า เดินการกุศล เดินมาใส่บาตร พระก็เดินบิณฑบาตเขาเรียกว่าเดินการกุศล เวลาที่ สำเร็จทุกอย่างแล้ว ก็เข้าห้องเรียนครุศาสมาธิ หลวงพ่อก็จะอธิบายธรรมะ ให้แก่พระภิกษุทั้งหลาย เพื่อให้ท่านเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ในเรื่องของสมาธิ เพราะว่า หลวงพ่อถือว่าเรื่องสมาธิเป็นเรื่องสำคัญ เพราะคนเราสำคัญอยู่ที่ใจ ถ้าหากว่าควบคุมจิตใจไม่ได้ ให้จิตใจเถลไถล มันก็จะพาเราลงนรก ถ้าหากว่าเราควบคุมจิตใจเราได้ จิตใจเถลไถลไม่ได้ เพราะว่าพุทโธควบคุมไว้แล้ว ก็จะทำให้จิตใจนั้น ไม่ต้องไปนรก อย่างน้อยที่สุดแม้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ถือว่ามนุษย์สมบัติ แต่ไปเกิดในชั้นสวรรค์ก็เรียกว่าสวรรค์สมบัติ ไปถึงซึ่งพระนิพพานในอันดับสุดท้ายก็เรียกว่านิพพานสมบัติ เพราะว่าการทำบุญนั้นอานิสงส์จะเป็นไปตามความปรารถนาของบุคคลผู้กระทำ ยกตัวอย่างเช่น สองพี่น้องที่เขาไปทำสวนอ้อย เมื่อ ไปทำสวนอ้อยในวันนั้นก็ได้ตัดเอาอ้อยมาสองต้น อ้อยในเมื่อ 2,000 ปีนั้นไม่ต้องหีบ พอเมื่อตัดโคนแล้วตัดปลายน้ำก็ไหลออกเอง น้องชายก็ได้ไปตัด ต้นอ้อยทั้งสองต้น มาเพื่อต้นหนึ่งเพื่อพี่ต้นหนึ่ง พอมาถึงระหว่างทาง ก็เจอพระปัจเจกโพธิพอดี เพราะว่าสมัยนั้นพระสงฆ์ไม่มี ก็มีแต่พระปัจเจกโพธินานๆจะเจอครั้ง น้องชายก็ดีใจก็เลยยกส่วนของตน ถวายแก่พระอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ แล้วก็มาคิดถึงว่า พี่ชายเราก็คงจะ ไม่สามารถจะไปเจอพระได้เพราะพระน้อย ก็เลยเอาอ้อยลำที่ เป็นของพี่ชายนั้น ถวายพระปัจเจกโพธิไปทั้งสอง แล้วก็กลับไปบ้านก็ไปบอกพี่ชายว่า พี่ชายอธิษฐานเอานะจะอธิษฐานอะไร พี่ชายเขาไม่อยากเกิดแก่เจ็บตายนานไป พี่ชายเขาก็เลยอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าเห็นธรรม ที่พระคุณเจ้าเห็นแล้ว ไม่ต้องแล้วมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติไม่เอาแต่ว่าน้องชายเอา นี่ต่างคนก็ต่างตายไป ก็ไปเป็น ต่างฝ่ายพี่ชาย ก็เลยไปทันพระ ศาสนาของพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่ากัสสปะ แล้วก็ปฏิบัติได้สำเร็จพระอรหันต์ไป น้องชายก็ไปกลายไปเป็นเศรษฐี เศรษฐีก็สร้างวัดให้ พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะแล้ว ก็ ทำศาลาแล้วก็จะฉลองแล้วเศรษฐีก็เอาเพชรเม็ดใหญ่ ราคานับไม่ถ้วน เอาไปติดกัณฑ์เทศน์ ไอ้คน โจรน่ะ มันก็เลยแปลงตัวเป็นคนจำศีล และมันไม่นั่งปลายแถวมันนั่งหัวแถว เพราะว่ามันตั้งใจจะขโมยเม็ดเพชรนั้น เม็ดนั้น มันก็เลยจำศีลนั่งอยู่ข้างหน้า ก็พอดีพระพุทธเจ้าขึ้นเทศ เสร็จแล้วมันก็ขยับไปทีละน้อยละน้อยละน้อย พระพุทธเจ้าเห็นถามเศรษฐี เศรษฐีเสียดายไหมไอ้เพชรเม็ดนั้นน่ะ ไม่เสียดายทำบุญแล้วก็แล้วกัน ให้มันไปเถอะ โชคดีของโจรไป มันก็เลยเอาใส่กระเป๋ามันไป เศรษฐีก็เลยอธิษฐานเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ก็เกิดมาทันพระพุทธเจ้าของเรา ได้ชื่อว่าเป็นโชติยะเศรษฐีเรียกว่ารวยที่สุด แล้วทุกอย่าง ก็พูดกันย่อๆเลยว่า โชติยะเศรษฐีก็ได้มาฟังธรรมพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เทศนาจบ โชติยะเศรษฐีได้ สำเร็จเป็น พระอรหันต์ละเลิกสมบัติทั้งหมด ก็เป็นอันว่าหมด ภพหมดชาติ นี่คือการทำบุญ เพราะว่าการทำบุญนี้จุดประสงค์สุดท้าย ก็เรียกว่านิพพานังปัจจโย โหตุ เราก็หวังอย่างนั้นด้วยกันทุกคน แต่ว่าการที่เราทำเนี่ย เรายังไม่แน่ใจว่า เราจะต้องเป็นชาติสุดท้ายหรือเปล่า เมื่อยังไม่แน่ใจ เราก็จะต้องทำบุญเพื่อให้เป็นมนุษย์สมบัติไว้ก่อน สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ก็ ถือว่าเป็นสุขาปฏิปทากิปาปิญญา ผู้ที่ สร้างบุญไว้เยอะๆไม่ต้องไปเดือดร้อนแล้วก็ถึงพระนิพพานเหมือนกันกับท่าน ทุกคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ในการสร้างความดีนี่ขอให้เข้าใจว่า บาทหนึ่งสลึงเฟื่องอะไรต่างๆมันจะเก็บรวบรวมไว้เองที่ใจของเรา เป็นอัตโนมัติแล้วก็ คอยที่จะส่งผล ให้แก่เราในระยะเวลาอันควรสวัสดี